หลายคนมีความชอบที่เป็นไปตามกระแส นำไปสู่ความเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แต่บางคนมีความชอบที่เป็นตัวตนของตัวเอง นำไปสู่เป้าหมายที่ใจต้องการ ทั้งที่กาลเวลายังคงหมุนไป จากเส้นทางที่ต้องการเลือก จากความชอบที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต กลายเป็นเครื่องประดับคริสตัลหรูหรา ที่ผสมผสานความเป็นตัวเองในแบบ rafa
สวัสดีครับ ผู้หญิงกับความงามเนี่ยก็เป็นของที่คู่กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงก็อาจจะขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อช่วยส่งเสริมความงามนั่นก็คือเครื่องประดับนะครับ และถ้าพูดถึงเครื่องประดับที่วิ้งวิ้งโอ้โหเป็นเพชรพลอยระยิบระยับแล้วเนี่ยจะต้องพูดถึงแบรนด์นี้ครับ rafa โดยคุณนันนันทิกาสุทธิปรารภครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบเราก็รู้สึกดี เห็นคนอื่นเอาไปใส่แล้วแบบเออสวยมีความสุขกับการที่ได้ใส่กำไลสร้อยคอต่างหูของเราอย่างเงี้ยเราก็โอเคอะค่ะ
มันเริ่มมาจากอะไรครับ
ค่ะ
rafa ของคุณนันเนี่ยฮะ
rafa เหรอคะก็คือหมายถึงชื่อใช่ไหมคะว่าได้มายังไงก็ rafa มันจะเป็นตัวย่อของ Rejoicing at Fashionable Amazing Accessory ค่ะ
อือหือ
ซึ่งหมายความว่ามาชื่นชมกับความอัศจรรย์ของเครื่องประดับได้
อือหือ
ค่ะ เพราะนันคิดว่าเครื่องประดับเนี่ยมันมีความอัศจรรย์ในตัวเองอย่างถ้าวางอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยอาจจะดูธรรมดาใช่ไหมคะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดมาลองได้สวมใส่กับบุคคลแล้วเนี่ยจะมันมันจะเป็นแบบอีกลุคนึงไปเลยซึ่งแล้วแต่บางคนใส่ออกมาดูหวานบางคนใส่ออกมาดูเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ครับ
นันก็เลยคิดว่าอันเนี้ยแหละค่ะมันเป็นความอัศจรรย์ของเครื่องประดับอะค่ะ
อืมเริ่มอยากทำเป็นของตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เริ่มอยากทำเหรอคะจริงๆมันเป็นจิตใต้สำนึกลึกๆที่เราชอบแล้วเราก็อยากจะทำคิดคิดคิดมาตลอดนะว่าเออมันสวยดีเนาะเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่า rafa ก็เริ่มมาจากความชอบของคุณนันนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วเอ่อตอนที่คิดที่จะเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยครับ มันมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรฮะ
ก็คือได้รู้จักคนหนึ่งที่เขาผลิตเครื่องประดับอะค่ะเราได้มีโอกาสคุย
อืม
ด้วยความที่เราอะชอบในเครื่องประดับอยู่แล้วเราก็เลยไปสอบถามว่าเออถ้าเราอยากจะออกแบบเองแล้วเราอยากจะให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม
ครับ
ปรากฏว่าเขาแบบเออโอเคได้มันถูกจุดถูกล็อกถูกสเปคเราเลยก็เลยแบบเริ่มคิดที่จะทำอะค่ะ
ก็คือว่าที่ร้าน rafa ของคุณนันเนี่ยก็จะมีขายอยู่สองฝั่งเนี่ยนะครับใช่ไหมฮะคือฝั่งนี้ก็จะไม่ได้ออกแบบเองก็รับมาแต่ว่าถึงแม้ว่ารับมาเนี่ยก็ยังเป็นวิบวับนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อะไรอย่างนั้น
จะเป็นงานแฟชั่นทั่วๆไป
เป็นงานแฟชั่นทั่วไป
เพราะจะสังเกตว่าแฟชั่นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะแบบมาไวไปไวมากๆ มาตามกระแสแล้วก็หมดไว
อืม
เราก็ต้องตามเทรนด์นี้ให้ทัน เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีประเภทแบบตามแฟชั่นเหมือนกัน
คือจริงๆแฟชั่นเนี่ยอาจจะมาจากแบบเอ่ออินสตาแกรม
ใช
ของแบบเอ่อเราคนดังเซเลบอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
่ ดาราค่ะใช่ค่ะ
อันนี้นะฮะก็คือเป็นเอ่อฝั่งที่เป็นคริสตัลเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคือถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเราสามารถลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกแบบของคริสตัลได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างถ้าเกิดเป็นเคสโทรศัพท์เนี่ยค่ะ อย่างนี้
อ่ะไหนหยิบ
นี่
สุดยอดอ่ะอันเนี้ย
อันนี้จะเป็นตัวให้ลูกค้าดูว่าอยากได้สีไหน เราก็เลยทำทุกสีเลยในอันเดียวกัน
ทุกสี มีลูกค้าเลือกอันนี้บ้างไหมฮะทุกสีอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะอยากจะอยากได้แบบนี้เลย <laughs> แต่จริงๆอันเนี้ยทำมาเพื่อตั้งใจให้เลือกว่าอยากได้โทนสีไหน
อืม
ค่ะ
คุณนันรู้สึกยังไงบ้างครับเวลาที่แบบลูกค้าเข้ามาแล้วแบบได้จับได้สัมผัสได้เลือกสินค้าของเรา
ก็รู้สึกมีความสุขนะแล้วก็ชอบที่แบบเห็นแบบผู้หญิงเขาบอกว่าเออเนี่ยบางคนลูกค้านะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่มีเครื่องประดับร้าน rafa เนี่ยตอนเนี้ยเขามีแบบเป็นร้อยๆชิ้นเลยไม่ซื้อร้านอื่นเลยเราก็รู้สึกภูมิใจนะเออ
โอ้โห อืม
ทำให้คนแบบชอบของของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วเอ่ออยากให้ลูกค้าเข้ามาที่ rafa แล้วเขารู้สึกยังไงบ้างในการที่เข้ามาซื้อของร้านเราฮะ
ให้รู้สึกว่ามันเป็นความแปลกใหม่แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบกันเองได้มาเลือกของอย่างแบบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลูกค้ามาถามว่าพี่คะช่วยเลือกหน่อยสิว่าถ้าเกิดหนูไปงานเนี่ยหนูใส่ชุดนี้
อ่า
แล้วหนูจะใส่สร้อยอันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วเขาเขาก็บอกว่าชุดเราสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่บางคนก็จะถือชุดมาเลยที่เพิ่งซื้อใช่แบบเหมือนเพิ่งช้อปปิ้งเสื้อแล้วก็เอามาช้อปปิ้งเครื่องประดับกันต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ถือชุดมาเลย โอ้ คุณนันมีแรงบันดาลใจในการเอ่อทำหรือว่า create สินค้าแต่ละตัวยังไงบ้างครับ
แรงบันดาลใจเหรอ ก็คือมันจะมีสองแบบนะ คือแบบที่ใส่ได้ทุกๆวันเรื่อยๆ ก็คืออยากให้ซื้อไปเราใช้ได้คุ้มค่า อย่างในงานคริสตัลเนี้ยค่ะ นันคิดว่ามันเป็นทุกเพศทุกวัยเนาะที่เราใส่กันได้
ทุกเพศเลยเหรอ
มีผู้ชายมาซื้อเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่เป็นผู้ชายที่แบบชอบใส่กำไลเขาก็จะไปใส่
อืม
mix กับกำไลหนังกำไลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างเฉพาะกำไลเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งแบบที่ดูเส้นเล็กหน่อยใช่ไหมฮะแล้วก็มีหนาขึ้นมาหน่อยก็ตามขนาดของเอ่อของคริสตัลด้วยใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละสีนี่คือไล่สีไปเลยนะเลือกเอาแต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วเอ้ยอยากเปลี่ยนให้เป็นแบบที่เราต้องการก็เลือกได้
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เหรอครับ
อยากได้สีผสม mix ทุกสีเราก็ทำให้ได้
อะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าชอบแบบนี้นะครับ
แบบว่าหลายใจเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วต้องรอนานไหม
ถ้าเป็นสีคริสตัลที่เรามีสต็อกอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถทำได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ แต่นอกจากบางตัวที่เราต้องสั่งจากทาง Swarovski เป็นสีพิเศษเท่านั้น ก็อาจจะต้องรอนานหน่อย
ครับ
ก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีนึงอะค่ะ
อืมทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยใช้คริสตัล Swarovski แท้เนี่ยแล้วราคาเป็นยังไง
ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณภาพเหมาะสมกับราคามากๆ
แพงไหม แล้วแบบคุณนันแบบขายราคาไม่แพงแล้วโอเคสามารถเอ่อประกอบอาชีพดีได้โอเคเหรอครับ
ค่ะ ก็บอกอย่างที่บอกแหละมันเป็นความชอบเนาะ
อืม
ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่ชอบ เราก็รู้สึกดี รู้สึกเห็นคนอื่นเอาไปใส่แล้วแบบเออสวย มีความสุขกับการที่ได้ใส่กำไลสร้อยคอต่างหูของเราอย่างเงี้ย เราก็โอเคอะค่ะ
อือหือคือราคาไม่แพงนี่อ่ะอย่างอย่างเคส
ค่ะ
โทรศัพท์ราคาประมาณเท่าไหร่
อย่างเคสโทรศัพท์เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเอ่อแล้วแต่รุ่นด้วยค่ะ แล้วแต่ถ้าเกิดเป็น iPhone สี่ สมมตินะคะ ก็คือจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าของเราเนี่ยใช้คริสตัลเม็ดใหญ่
อืม
แล้วก็ติดแน่นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วรับประกันตลอดอายุการใช้งานด้วย
อืม
มาซ่อมได้ฟรีตลอดเลย
ครับอืมกำไรล่ะครับกำไร
กำไลนะคะก็คือจะมีสองขนาดเนาะ จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ ขนาดเล็กก็อันละสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
ขนาดใหญ่อันละแปดร้อยเก้าสิบบาท
ไม่ถึงพันด้วยนะครับคริสตัลแบบทั้งอันเลยนะฮะแล้วอย่างต้ม่หูนี่ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ใช จะมีตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ไปถึง แปดร้อยเก้าสิบอะค่ะแล้วแต่แบบ
ครับผม ซึ่งสีก็เนี่ยฮะมีแบบเหมือน Pantone สีให้เลือกด้วยนะเมื่อกี้พี่ถามว่า
ใช่ค่ะ อันนี้
มันมี color แล้วมีเอฟเฟกต์
Change, change your life, take it all. We're gonna stick together, no one gets through it all.
แม้คุยกันมาตั้งนานแล้วนะฮะสักพักก็ยังไม่รู้เลยว่าร้านคุณนันอยู่ที่ไหนโฆษณาขายได้เลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ร้านก็มีอยู่สองสาขานะคะ อยู่ที่ Union Mall สองสาขาเลย คือชั้นสอง เอฟ สอง ล็อก บี ยี่สิบแปด แล้วก็ชั้น เอฟ หนึ่ง ล็อก หนึ่ง เค ศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็จะมีช่องทางใน Facebook นะคะ หน้าแฟนเพจก็ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก สแลช ราฟา แอคเซสซอรี่ ค่ะ
อืม
และใน Instagram ด้วย rafa underscore accessory ค่ะ
ครับผมจากทาง Instagram นี่คือ Instagram Instagram ของร้านหรือว่ามีแบบเอ่อคนใส่แล้วเขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะเป็น Instagram ของร้านแล้วก็มีแบบพวกลูกค้ามาแบบรีวิวให้อย่างนี้ก็มีค่ะ
อืม ของทางร้าน โอ
แบบซื้อไปแล้วก็ใส่แล้วส่งรูปมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
้ โอ้น่ารักนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก
อืม อื
We're beautiful like diamonds in the sky.
ม
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.